เอาละฮะก็สวัสดีชาว Doctor Stone ทุกท่านด้วยนะครับ พบกับผมต่อ NEKOMIMI บรรยายเมะ วันนี้ผมจะมาสรุปเนื้อหา Doctor Stone ฉบับมังงะ ตอนที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ความเดิมตอนที่แล้วเป้าหมายอาณาจักรวิทยาศาสตร์คือไปดวงจันทร์ แต่ทว่าพวกเขาก็ต้องรวบรวมวัตถุดิบทั่วโลกด้วย จึงต้องสร้างอาณานิคมเมืองใหม่ แล้วชุบคนทั่วโลกจากการเป็นหิน และการจะชุบคนอย่างมหาศาลแบบนั้นจำเป็นต้องมีแอลกอฮอล์จำนวนมาก พวกเซนคูเลยต้องเดินทางไปทวีปอเมริกาเพื่อเอาข้าวโพด แต่ก่อนจะเข้าเรื่องถ้าท่านผู้ชมรู้สึกว่าชอบช่องนี้ ท่านก็สามารถสนับสนุนช่องผมได้ที่ตู้บุญเติมหรือทรูวอลเล็ตตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลย โอเค เข้าเรื่อง ซึ่งในตอนที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า นี้ก็ไม่มีอะไรมากมาย มันก็เป็นแค่ช่วงพักผ่อนของอาณาจักรวิทยาศาสตร์ ช่วง สี่สิบ วันก่อนไปถึงทวีปเท่านั้น แต่ละคนก็ดื่มเครื่องดื่มต่างๆ ตามบาร์ฟลองซัวแค่นั้นเอง ผมเลยขอข้ามไปละกัน ตอนที่ หนึ่งร้อยสี่สิบหก ระหว่างที่ทุกคนกินเบียร์จนเมาแอบางคนก็โม้เรื่องตัวเองอย่างนั้นเทพอย่างนี้ โดยเฉพาะโยคุงเนี่ย โอ้โห โม้เหลือเกินว่าตัวเองยิงปืนแม่น จนกินโร่ชวนมิซึคาเสะให้เล่าเรื่องตัวเองกับนายน้อยให้ฟังหน่อย มิซึคาเสะจึงเล่าให้ฟังว่านายน้อยมีหัวใจที่แข็งแกร่งจนวาระสุดท้ายเลย เขาเชื่อว่ามนุษย์ไม่มีทางแพ้ต่อความชั่วร้ายของอาวุธเป็นหินแน่ หลังจากนี้ก็จะมีการย้อนอดีตมิซึคาเสะนิดหน่อย เมื่อมีอาวุธเมดูซ่าล่วงหล่นมาอย่างมหาศาล ก็ได้มีกลุ่มโจรบางกลุ่ม ค้นพบวิธีสั่งงานอาวุธ และใช้ในทางที่ผิด จนมีนายน้อยคอยต่อต้านทำลายมันอยู่เสมอ จนเข้าสู่วาระสุดท้ายของนายน้อย เขาพูดกับมิซึคาเสะว่า ทำไมสวรรค์ถึงส่งอาวุธให้กับผู้คนด้วย ทำไมไม่แช่แข็งคนทั้งเกาะไปเลย อาวุธนั้นมันมีดีพอให้มนุษย์อย่างเราใช้อย่างนั้นเหรอ อาวุธนั้นเหมือนถูกออกแบบมาให้เราแข่นฆ่ากันเองเลย เพื่อให้เห็นว่ามนุษย์ไม่ได้โง่เขลา พวกเราต้องทำตัวไม่ให้ถูกเยาะเย้ยได้นะ และแล้วนายน้อยก็จากไปอย่างสงบ เหลือเพียงมิซึคาเสะผู้เดียวเท่านั้นที่คอยต่อต้าน แม้ว่าเขาสู้มากเท่าไหร่ การต่อสู้ของอาวุธก็ไม่จบลงเลย จนทำให้เขารู้แล้วว่าจุดจบตัวเองเป็นยังไง จึงยอมสละตัวเองให้เป็นหินแล้วสลักรูปเมดูซ่าไว้ที่แขน เพื่อรอวันคืนอีกครั้ง และไปบอกที่มาที่ไปของอาวุธว่ามันมาอย่างไร กลับมาในปัจจุบันหลังจากที่กินโร่ฟังเรื่องราวไป ถึงกับหงอยไปเลยทีเดียว เหมือนกับกำลังคิดอยู่ว่ากูไม่มีความกล้าเหมือนนายน้อยมึงเลยสักนิด อะไรประมาณนั้นเลย มิซึคาเสะรู้สึกล้มเหลวมากที่ไม่สามารถช่วยนายน้อยได้แต่ยังไงเขาก็ต้องฟันฝ่าความรู้สึกแบบนี้ไปให้ได้ฟรองซัวเห็นมิซึคาเสะดูเศร้ามากๆที่เล่าเรื่องตัวเองกับนายน้อยจึงทำค็อกเทลมัทฉะให้ดื่มเพื่อให้รู้สึกสดชื่นลืมเรื่องเก่าๆไปเพียงแค่ดื่มไปกรึบเดียวก็ทำให้แห้งไปซะแล้วหลังจากที่เขาฟื้นขึ้นมาก็นึกขึ้นได้ว่าตัวเองในช่วงเมาอยากแข็งแกร่งเลยไปขอการฝึกจากซึกาสะแต่ทว่าการต่อสู้ของซึกาสะมันเป็นแบบมือเปล่าไม่ใช้อาวุธใดๆเซนคูจึงปิ๊งไอเดียปลุกเฮียวกะขึ้นมาอีกครั้งเพราะว่าหมอเนี่ยคืออาจารย์ที่เชี่ยวชาญอาวุธที่สุดแล้วทุกคนบนเรือก็กลัวกันนะสิว่าเฮียวกะจะต่อต้านหรือเปล่าแต่เซนคูก็บอกไปไม่ต้องห่วงหรอกนะบนเรือมีทั้งซึกาสะมีปืนอีกอย่างนะเฮียวกะไม่ใช่ประเภทคิดเล็กคิดน้อยหรอกนะ เพียงคำพูดนี้ก็ทำให้ทุกคนยอมรับการตัดสินใจเซนคูได้ จึงฟื้นเฮียวกะขึ้นมา หลังจากเฮียวกะฟื้นขึ้นมาได้เขามีเงื่อนไขถึงจะสอนอาวุธนั่นก็คือชุบโฮมุระกับโมสึนั่นเอง ตอนที่หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดระหว่างการเดินทางลิวซุยก็ได้เล่าเรื่องเกี่ยวกับเรือไวกิ้งต่างๆนานาว่าในยุคนั้นน่ะ เขาเดินทางยังไงไม่ให้หลงทางกลางทะเลนั่นคือการใช้หินซันสโตนนั่นเองหน้าที่ของมันคือเปิดตำแหน่งดวงอาทิตย์ตลอดเวลาจากที่ริวซุยเล่ามาก็ทำให้พวกกินโร่รู้สึกสนใจมากจนนำไปสู่การอธิบาย จี พี เอส ที่เซนคูสร้างขึ้นว่ามันทำงานยังไงทำไมถึงไปทวีปอเมริกาได้ แต่ทว่า จี พี เอส ที่เซนคูใช้มันก็ต้องอาศัยดวงอาทิตย์ด้วยซึ่งสภาพอากาศที่เซนคูกำลังพบเจอตอนนี้เมฆได้บดบังดวงอาทิตย์ไปหมดสิ้นทำให้พวกเขาหลงกลางทะเลซะแล้ว แม้ว่าสภาพอากาศจะไม่เต็มใจให้ไปต่อโคมก็ยังไม่ยอมแพ้จากที่เขาฟังเรื่องไวกิ้งมาทำให้เขารู้แล้วว่ารูปร่างหินนั้นเป็นยังไงจึงวิ่งไปหยิบหินซันสโตนในคลังสมบัติทันทีจากนั้นให้โคฮาคุดัดแปลงมันจนสามารถส่องแสงดวงอาทิตย์ได้สำเร็จ จากนี้ก็จะเป็นการเดินทางสามสิบวันไปเรื่อยๆวันแล้ววันเล่าในที่สุดก็ถึงทวีปอเมริกาตอนที่หนึ่งร้อยสี่สิบแปดเมื่อมาถึงอเมริกาปุ๊บทุกคนต่างดีอกดีใจเลยนะสิจะได้กินเนื้อสัตว์สักทีเพราะบนเรือนั้นมันไม่มีเนื้อเลยขณะที่ทุกคนกำลังดีอกดีใจที่จะได้ล่าสัตว์สักทีเซนคูดันไปเห็นซากรูปปั้นเข้าพอดีไม่ว่าพวกเขาจะมองไปทางไหนก็มีแต่ผู้คนที่กลายเป็นหินไปหมดเลยทำให้พวกเซนคูรู้สึกเศร้ามากๆแถมพื้นที่ตรงนั้นยังเคยเป็นสะพานโกลเด้นเกตอีกยิ่งมีรูปปั้นเยอะเป็นพิเศษเลยทีเดียวถึงแม้ทุกคนจะดูเศร้าไทจูยังคงทำหน้าที่ปลุกใจอยู่เสมออย่าหดหู่ไปสิทุกคนพวกเราจะชุบทุกคนด้วยวิทยาศาสตร์นะ เพียงคำพูดนั้นก็ทำให้ทุกคนกลับมาเป็นปกติแล้ว และแล้วก็ถึงเวลาสำรวจ พวกเซนคูเดินเรือเข้าไปอีกนิดนึง จากนั้นก็ส่งเรือเล็กไปตามแม่น้ำเส้นทางเรื่อยๆ ระหว่างทางเซนคูก็อธิบายเกี่ยวกับสภาพอากาศช่วง สามพันเจ็ดร้อย ปี เป็นไปได้ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลง เราจะต้องเสี่ยงหาข้าวโพดสักหน่อย แต่ก็หวังว่าระบบนิเวศที่เปลี่ยนไปคงจะไม่มีสัตว์ร้ายมาโจมตีเรานะ หลังจากที่เซนคูพูดเรื่องร้ายๆไป แน่นอนว่ามันต้องเกิดเรื่องแน่นอน เพราะเซนคูไม่ว่าจะเดินทางไปที่ไหน โชคลาภก็มักจะเป็นศูนย์เสมอ ทำให้เขาเจอกับไอ้เข้ตัวเท่าเรือนะสิ แต่ไม่ต้องกลัวไปทีมต่อสู้ห่างเนื้อมันนานจึงรีบไปจัดการทันที ผลสุดท้ายจระเข้จึงกลายเป็นเนื้อแฮมเบอร์เกอร์ไป อือหือเห็นภาพกูก็หิวแล้ว และซึกาสะก็ดันไปเจอข้าวโพดในกระเพาะจระเข้อีกด้วย ตอนที่หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าหลังจากที่ได้ข้าวโพดในท้องจระเข้มา พวกเซนคูออกเดินทางไปตามแม่น้ำต่อทันที ระหว่างทางที่ไปโกฮาคุได้เจอเม็ดข้าวโพดลอยมาเรื่อยๆด้วย เกนจึงไปรายงานทางฝั่งเรือใหญ่ว่า เจอข้าวโพดที่แม่น้ำแล้วนะ เซนคูเองก็รู้สึกสงสัยละสิ มันจะง่ายไปหน่อยไหมไอ้แบบนี้เนี่ย เหมือนกับว่ามันเป็นแผนของใครบางคนที่ล่อพวกเขามาเลย ตกค่ำมาตอนนี้เหมือนมีอะไรบางอย่างคืบคลานเข้าหาอาณาจักรวิทยาศาสตร์ แถมฝั่งนั้นดันดักฟังรายงานของเกนได้อีกด้วย ส่วนเซนคูตอนนี้เขาได้ทำการสร้างแสงไฟเพื่อล่อแมลง จะได้รู้ว่าระแวกนี้มีทุ่งข้าวโพดเยอะแค่ไหน แต่จำนวนที่แมลงออกมานั้นมันเยอะมากจนน่าสงสัยเลยทีเดียว เนื่องจากมนุษย์สูญพันธุ์ไปแทนที่แมลงหรือตัวมอดจะหายไปบ้าง เพราะไม่มีเกษตรกรรม แต่เนี่ยมันกลับไม่ใช่เลย เซนคูรู้สึกเลยว่าจะต้องมีการปลูกข้าวโพดแถวแถวแม่น้ำแน่นอนซึกาสะที่ยืนใกล้ๆเรือเซนคูอยู่ๆก็รับรู้ถึงจิตสังหารพุ่งเข้าหาอย่างรุนแรง ทีมต่อสู้รู้สึกเช่นเดียวกัน ทว่าแถวนั้นมืดมากไม่มีทางที่จะมองเห็นเลย มีเพียงกลิ่นดินปืนที่ซึกาสะสัมผัสได้เท่านั้น เขาจึงสั่งให้ทุกคนรีบขึ้นเรือซะ เพียงเท่านั้นแหละไม่นานอยู่ๆกระสุนปืนก็สาดส่งมาจากทางด้านหน้าอย่างไม่หยุดยั้ง เรียกได้ว่ายิงเป็นแรมโบ้เลยทีเดียว หลังจากที่ขึ้นเรือมาครบริวซุยรีบนำเรือออกทันที พวกเซนคูจึงประชุมฉุกเฉินกันริวซุยสันนิษฐานว่ามีความเป็นไปได้ที่จะมีคนบังเอิญฟื้นขึ้นมาแบบเซนคู ส่วนเซนคูเองก็พูดกลับไปถ้าแบบนั้นจงดีใจซะเถอะ ในทางกรณีแย่ที่สุด พวกเราจะต้องสู้กับนักวิทยาศาสตร์ชั่วร้ายก็ได้ แต่แย่หน่อยนะ สังเวียนนี้ฉันไม่เคยแพ้ และนี่ก็เป็นสรุปเนื้อหาตอนที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ก็เข้าถึงช่วงไคลแม็กซ์เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับภาคทวีปอเมริกาสำหรับใครที่ถูกใจช่อง NEKOMIMI ก็อย่าลืมกดติดตามหรือภาษาอังกฤษที่เรียกว่า Subscribe และใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์และแบ่งปันความชอบของคลิปนี้ไปให้คนอื่นดูและติดตามช่องผมมาอย่างยาวนานด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไว้เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้ารายโยดาเซตไลน์